อ่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ลูกเดี๋ยวเราไปทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะ ทบทวนบ่อยๆจะได้จำได้
ทำไม
เนี่ยคุณครูมาเลยสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวเลขกันนะคะ
แผ่นซีดีเจ้ามีไม่ใช่เหรอ
อ่ะเพื่อนๆมองบนกระดาน
ใช่ป่ะ
ให้มาทำอะไรตอนนี้แหละ
ยังไม่ได้ทำตอนนี้เดี๋ยวไปทำเดี๋ยววิชาคุณครูมา
ครับเลขอะไรครับ
พอพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไปเรียนหนังสือก่อน
เลิกไทย
หนึ่งหนึ่งไทยครูครูก็ถามหนึ่งไทยเนี่ย ไม่ดูหนังสือลูก ทำที่เขาเขียนหนึ่งไทยอยู่ไหน
ของไทย
สองไทยก็สองอะไร
สองอาราบิก
เออสอง
สองคน
สองคออะไร
เลขอะไร
สองคอห่าง
สองไทย
สองไทยก็สองคอ
เลขอะไรคะ
เรียกสามอะไรสาม
ครับ เลขอะไรคะ
สามยากยาก
สามอยากอยาก
แล้วก็สามอะไรสามระบิด
สามอาราบิก สาม
เลขสาม
ไทย
แตงกี้คะดูมองบนบนกระดานก่อนค่ะ เลขอะไรคะ
สี่
อะไรคะ
ใช้อันนี้อยู่ในนี้
โอ้นั่นแหละก็ขายได้ สี่กับกันฟัง
ครูชอบอันนี้
ฟังคุณครูก่อน เสียงดังสิ
เลขอะไรคะ
ห้าอะไร
ห้ามีหลังคาเด็กๆจำ
ห้ามีหลังคาห้า
อ่านี่เลขอะไรคะ ห้าไทย เลขอะไรคะ
หกหัวลง
อ่ะอะตอมเลขอะไร
หกอาราบิก
เลขอะไรคะ หกหัวลงอะตอมมองกระดาน
หกอาราบิก
เลขหกอะไรคะ หกไทยพี่ซีมองบนกระดานนะคะ
วางดินสอไว้ก่อนค่ะแล้ว
อ่าเลขอะไรคะ
เนี่ยดูดิดู
อ่ะอะตอมเลขอะไร
บอกยัง ครูถามเลขอะไร
ไม้
เลขเจ็ดอาราบิกเลขเจ็ดมาจากรถ
เลขเจ็ดอะไร
เลขเจ็ดไทย
เลขอะไร
แปด แปดเป็นแว่นตา
เลขแป
แป
ด
ดไทยแปดไทยแล้วก็แปดอาราบิก เก้าอาราบิก
เก้าอะไรลูก เก้าหัวพึ่งทำเลขอะไรคะ
เก้าหัว พึ่งเก้า
เก้าหัวพึ่งมองกระดานด้วยมองบนกระดานด้วย
นี่ก็เก้าอะไร
เก้าไทย
เลขอะไรคะ
สองเก้า
เก้าไทย
เก้าไทย
แล้วก็สิบ สิบอะไรเนี่ย
สิบ
อ่าสิบมีหนึ่งกับศู
มี หนึ่งกับศูนย์สิบอาราบิก
นย์แล้วก็เลข
แล้วก็
สิบไทย
สิบ
โอเคถูกต้อง
หนึ่งอะไรคะ นี่เลขอะไรคะ
หนึ่งไทย
ศู
ศูนย์ไทย
นย์ อ่าทีนี้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ
สีอะไรของนี้ไป
วิชา นะคะเล่มสีสีน้ำเงินสีฟ้า เล่มสีฟ้าเล่มที่สองนะคะลูก เจอหรือยังคะ
ยังไม่เจอเลยค่ะ
เนี่ยไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ
ใช่
ลองหันเข้าหันไปข้างหลังดูสิคะเจอหรือยัง ลองหันไปมองข้างหลังดูค่ะ
ของแอนนาเนี่ย
เจอแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ไหมคะ
เป็นหน้าอะไร
ขอดินสอหน่อย
สวัสดีค่ะคุณครูยังเมื่อกี้
สวัสดีค่ะคุณครู
สิบเอ็ดค่ะลูกสิบเอ็ดสิบเอ็ดมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
นี่เลขอะไรก็เลขอะไรดูดิดูที่ยายนี่
เลขอะไรกับเลขอะไรคะลูก
นี่นี่ หนึ่งหนึ่งกับอะไร
หนึ่งกับหนึ่ง
อ่าสิบเอ็ดมีเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆมองดูบนกระดาน
ปิดไปที่ดูลมพัด เอาไป ปิดเออ อืมปิดแล้วเดี๋ยวลมพัด
รูปอะไรคะ ไอศครีม รูปอะไรคะ ลูกอ
ไอศครีม
มรูปอะไรคะ
นี่ต่าง
ขนมปังรูปอะไรคะอมอะไรอ่ะอมยิ้ม อันนี้รูปอะไรคะ นมกล่องนม อ่ะแล้ว
หนึ่งสอง
เด็กเห็นเป็น
หนึ่งสองสาม
เปิดฝาเปิดเปิดพัดฝาแล้วก็
สี่ ห้า หกแปด เก้า
เลขห้าไทย
หนึ่ง หนึ่งสอง
ดูเลขแปดไทยเนี่ยครูก็ถามดิ
รับสิคะ
หก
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 หกอะไร
หกไทย
แล้วก็เลข
เลขอะไรคะลูก
เลขอะไร
แป
เลข
ด
เก้าอะไร
เก้าไทย
นี่เลขอะไร
สี่ไทย
เลขอะไร
เจ็ดไทย
เออจำให้ได้สิลูก
ก็อยู่จำไม่ได้
โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพตามจำนวนตัวเลขอ่ะภาพที่
อืม
เป็น ไอศครีม
ห้าอัน ไอศครีมพี่ เออ
เลข ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายไอศครีมกี่ลูกคะ
ระบายกี่อันระบายกี่อันเพราะเลขห้าต้องระบายกี่อัน
เด็ก
ห้าอัน
ๆผ่านนั้นให้ได้จำนวนเท่าไหร่คะ
อืม เอาระบายห้าอันอ่าระบายไป
จะระบายสีไอศครีมเป็นสีชมพูดีกว่าเราชอบกินไอศครีมชมพู
เออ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 อ่า
อืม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 
อืม
แต่ว่าเชอรี่มันต้องเป็นสีแดง
อืม อื ม
แต่ขอสีแดงหน่อย
อืมอะไร
สีแดง
ข้างล่างข้างล่างมันเป็นสีอันนั้นไม่ใช่เลยมันเป็นสีไม่ใช่นะลูก มันเป็นไอ้
ไอศครีมสีอะไรก็ต้องระบาย
กล่องกล่องนะกล่องที่หนูกินนะสีอะไร สีเหลืองเออสีนี้ก็ได้เออ ล่าง
สีเหลืองก็ต้องนิ้วสีคน
อืม อืมสีอะไรสีอะไรบอกยายพูดจะสีอะไร สีอะไร
สีเนื้อ
เออสีคนได้ยังไงอ่ะมันเป็นสีเนื้อ
เลยค่ะห้าลูก
ทำไมอ่ะ ค่ะ
อืม ตัว อืม
เมื่อเช้าก็ต้องลงสีขาว
เออ เออเออทาไปเลยเออ อืมอ่ะอันใหม่ละ อ่าสีนั้นเนี่ย ใครดีอย่าออกนอกกรอบนะออกนอกกรอบไม่สวยนะ
ดู
อ่ะก็ได้กี่อันล่ะทั้งหมดเลขห้ามีกี่ต้องทากี่อัน
ไอ้จริงจริงเลย
เออ
ตอนนี้หน่อย
อืม
ตอนนี้
อืมเอาทำทำเข้าไป ห้าหาเลขห้าก็ต้องทาห้าถ้วยเปล่า
ใช่
อ่าใช่ก็ทาไปสิ อืม ทำทำค่ะเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ทำ
หนูว่ามันต้องมีสีสองสีนะ
อืมทำไปเถอะ ยังไม่ทำเลยลูก ยังมาช้าดิ
แล้วหนูไปอยู่โรงเรียนเรียนหนูทำไม่ทันเพื่อน
เออก็ใช่ไงอยู่บ้านก็เหมือนกันก็ต้องขอให้คุณครูสั่งอะไรเราก็ต้องรีบทำ ทำให้ดีๆทำที่สวยทำอย่าให้ออกนอกกรอบ
ครูตอนที่หนูอยู่โรงเรียน
ไม่ทำไม่ต้องคุย
คุณครูบอกว่าให้หนูเปลี่ยนสีได้
เออแต่ห้ามคุย ครูก็บอกไปโรงเรียนห้ามคุยอยู่บ้านก็เหมือนกันทำเสร็จก็ถึงคุยได้ทำไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปคุย คุยก็ไม่ต้องเสร็จกันพอดี ให้ดีอย่าออกนอกกรอบนะ ขาต่อมา
สอง
อ่าระบายเลยค่ะ
ทาก็สิ
ครูคุณมาเกินสามมาแล้ว
เออก็ห้าอันนั่นนะคุณครูก็ทาห้าอันนั่นน่ะ
แต่ยังไม่ถึงห้าเลย
อืมก็ทาก็สิก็หนูมัวคุยอยู่นี่ก็ไม่ยังไม่เสร็จเลย ทาแยกออกมากรอบนิดๆแค่นั้นเองง่ายๆเลย ทำก็สิ เริ่มใกล้จะโดนตีอ่ะยายว่า
เด็กๆที่บ้านนะคะ ดูตัวเลขข้างหน้าแล้วก็ระบายสีได้เลยนะคะ ลูกมีเลขอะไรบ้างคะ เลขแปดนะคะ ตรงลูกอมมีเลขแปดเด็กๆก็ระบายไปกี่รูปคะลูกแปดรูปนะคะ ส่วนตรงขนมปังนะคะ เป็นเลขอะไรคะ เลขหกไทยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายขนมปังนะคะ นับไปให้ได้หกนะคะ เด็กๆก็ระบายเลยค่ะ อ่ะส่วนเลขส่วนรูปต่อไปนะคะ จะเป็นรูปอมยิ้ม อมยิ้มจะ มีเลขอะไรข้างหน้าคะลูกเลขเก้าไทยใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับอมยิ้มให้ได้เท่าไหร่คะลูกเก้าอันนะคะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะลูก อ่ะส่วนอันต่อไปนะคะ จะเป็นรูปกล่องนมใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็ทำไมคะ ดูตัวเลขข้างหน้าเป็นเลขอะไรคะ เลขเจ็ดไทยใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับ กล่องนมให้ได้เจ็ดกล่องใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีตามจำนวนตัวเลขเลยนะคะ ลูก เดี๋ยวครูไปดูเพื่อนๆในห้องก่อนนะคะ ระบายเสร็จแล้วเรียกครูนะคะ เดี๋ยวครูมาดูนะคะลูก นับสิคะพร้อมให้ได้ค่ะ เปลี่ยนสีด้วยนะคะแค่แปดแค่แปดแล้วก็เลยนะ อ่าขาดกี่อัน ขาดกี่อันคะ อีกกี่อันคะคุณคะ ขาดอีกกี่อันคะ อ่า เลขอะไรลูกคุณก่อนเลขอะไร สวยๆนะคะ อ่าเลขแปดนะ ลูกเลย ยังคะขาดอีกกี่อันนะ ขาดอีกกี่อันคะ ขาดอีกกี่อัน ขาดอีก อีกกี่อันคะขาดอีกหนึ่งอันอ่าระวังเลย ปั๊มระบายสีอันต่อไปเลขอะไรคะเลขกล่องดินสอ ต่อไปเลขอะไรคะ ดูเลขอะไรคะ เลขอะไรเลขอะไร เลข อะไร ทำการบ้านก่อน นี่เลขนี่อะไรที่คุณ เลขหก เลขหก
ผมพูดไปแล้วครับ
ก็ก็
พอพอพอ
ปิดเสียง
ฮิปเตอร์เสร็จแล้วเหรอครับลูก
เออ
ฮะ
คุยกับป่าว่าป่าว่าไง
มากเลย
อ่า ทันไหมอะเที่ยงอ่ะ
อ่าวางเลย
ค่ะ
ว่า
เยี่ยมมากเลย อ่ะใครเสร็จแล้วปิดหนังสือได้ค่ะปิดหนังสือได้เดี๋ยวรอเพื่อนๆในห้องก่อนนะคะเพื่อนๆในห้องยังทำไม่เสร็จนะคะลูก หนึ่งเลขอะไร เลขแปด อ่านะ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เขียนสีด้วยครับ ด้วย
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา นั่งให้เต็มตูด
แต่นั่งดีๆครับลูกจะตกเก้าอี้ครับ
เอาถือ เลข ดูที่เลขเก้า พูดตามเลขเก้า เก้า อะไรสแตม เก้า อันนี้หนึ่ง สาม สี
ปั๊ม่ระบายสีครับลูก
นับด้วยสี่
ระบายสีเลยค่ะนะ
ห้า
มีกี่อันเลขอะไรคะ
หก
เลขแปดนะ
เจ็ด แปด
สอง
เก้า โอเคครบเก้าแล้วเลขเก้า อย่า
กี่อันคะ
อย่ารีบกินทำการบ้านให้เสร็จก่อนค่ะ
แปดอันอ่ะระบายเลย
มีเลขเลขอะไรเลขเจ็ด
เลขเจ็ด
นี่กล่องอะไรกล่องนม เลข เลขอะไรคะ
อ่า
เลขอะไรคะ เลขเจ็ด กล่องกล่องกล่องนมหนึ่ง ปักปักปักหนึ่ง
เก็บสีได้ครับอ่ะพี่ชี้ระบายเลยครับ พี่ชี้ระบายเลย
คุณเดินห้า
และนี่สวยๆค่ะ
หก เจ็ดสี่ห้า หนึ่ง เก่งมาก
กี่อันคะหก
ลาเราก่อนแป๊บนึง เลขอะไร
อ่าค่ะกี่อันคะ
เลขอะไร
ระบายเลยค่ะ
เก้า เอาลองนับเป็นเลขเก้าดิ นับเป็นเลขเก้า
เพื่อนๆที่บ้านเสร็จหรือยังคะ
นับก่อนนับก่อน
เสร็จหรือยังคะลูก น้องยูมีเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ยูนายเสร็จแล้วใช่ไหมครับลูก
แล้วไม่มีเสร็จยังบอกครูดิ
อ่า
กิน
เสร็จแล้วให้คุณครูดูหน่อย
ยังค่ะ น้องระบายอยู่ค่ะ มันยังมีไม่เสร็จ
อ่า
นายเสร็จแล้วนายเก็บแล้วใช่ไหมครับลูก
ลับเบ้
อ่าเปิดให้ครูดูต้องเปิดเลย
เสร็จแล้วคุณครู
ให้ดู
เสร็จแล้วเหรอครับ เก่งมากเลยครับเราสีละครับ อ่าไหน เพื่อนคนไหนยังไม่เสร็จอีกอายุนายเก็บหนังสือได้แล้วครับ ไหนใครเสร็จแล้วเรียกคุณครูน้ำตาลให้คุณน้ำตาลดูนะ
การอันนี้เลขเก้าทำไปว่าทำแค่แปดก่อนไป
แล้ว
เลขอะไร อีกแค่แปดเราไปเก้าได้ไหมว่ามันจะเลขอะไรมันจะเลขแปดนับแค่แปดเลขสี่ลูก ระบายระบาย สี่เอาเก็บไว้เพื่อนลูกเก็บไว้เพื่อน ตรงนี้ระบายได้ไหมคะ โอเค เอามา เอาสีไปลูก มาสีอันนี้ไม่พูดอะไรเอาหนึ่งสองเอานับทีนี้ครบหรือยังนี่เลขอะไรคะ เอามือก่อนนี่
ครู ขึ้นมา
เสร็จแล้ว
เห็นไหม คุณครูคะยังมีเสร็จแล้วค่ะ
น้องยังไม่เสร็จแล้วค่ะ
พูดดังๆ พูดดังๆลูก เดี๋ยวพูดดังๆ
น้องยังไม่เสร็จแล้วค่ะ
พูดได้ยินไหม คุณครูน้ำตาลค่ะ
ค่ะยังไม่เสร็จแล้ว
พูดดังๆ
ดูดูน้ำตาลไอ้เรื่องไปยังหวีทางไร
คุณครูเสร็จน้องน้องยังมีเสร็จแล้วค่ะ
น้องยังไม่เสร็จแล้วค่ะ
พูดดัง
น้องยังไม่เสร็จแล้วค่ะ น้องยังไม่เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ แล้วใช่ไหมคะไหนคุณน้ำตาลดูหน่อยสิคะลูก
ๆ นี่คะ
น้องน้อง่
โอเคค่ะน้องยังมีปิดหนังสือได้เลยค่ะ น้องมิ้นเสร็จหรือยังคะลูกน้องมะลิเสร็จหรือยังคะ
จะให้ขีดโต๊ะมาเป็นแต่
แล้วเก็บหนังสือนะคะเก็บสีให้เรียบร้อยก่อน
เก็บเสียให้เรียบร้อยเดี๋ยวมัน
เก็บไปยังคะ อันนี้เก็บตรงนี้ค่ะ
ดูด้วยจำไว้ว่ามันคือเลขเจ็ด
อ่ารีบระบายค่ะลูก
เอานับก่อนมันเลขเจ็ด
จะหมดเวลาแล้วค่ะ ความจริงต่อไปเลขอะไรคะ
หนึ่ง สอง
ระบายดูปาก นะของปางนะ
เจ็ดระบายแค่นี้ตรงนี้ระบายได้ไหม เออตรงนี้ระบายได้ไหม ไม่ได้แล้วไประบายตรงไหน ระบายตรงนี้สิ สวย ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่แล้วอีกอันก็คือ ระบาย
อ่าเดี๋ยวคาบต่อไปนะคะ เรียนทักษะเสริมประสบการณ์นะคะลูก เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือรอไว้ได้เลยก็ได้ค่ะ
ไม่น่ารัก
ทักษะนะคะเล่มที่สองนะคะลูก
ครบแล้วหกอันนี้เก้า
ใช่ค่ะ ทักษะเล่มที่สอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณน้ำตาลปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ลูกเดี๋ยวคุณน้ำตาลไปดูเพื่อนๆในห้องก่อนเพื่อนๆยังทำงานไม่เสร็จนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ